การจากไปของลูกชายทำให้สิทธารถะรู้สึกเจ็บปวดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หลังจากที่ลูกชายของสิทธารถะหนีไป สิทธารถะรู้สึกถึงความรักและความผูกพันในฐานะพ่อที่ผลักดันให้เขาต้องออกตามหาลูกชายให้เจอ นี่คือช่วงเวลาที่เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าความรักและความผูกพันนั้นคือสิ่งที่มีพลังอย่างยิ่ง ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความทุกข์และความเป็นห่วง สิทธารถะเดินทางออกตามหาลูกชายไปยังเมืองใหญ่ ที่เขาเคยใช้ชีวิตอยู่ในฐานะพ่อค้าที่ร่ำรวยอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเขาเดินเข้าไปในเมือง สิทธารถะมองเห็นสถานที่และผู้คนที่คุ้นเคย สิทธารถะยืนอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าสวนสำราญที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของกัมมาลา สิทธารถะนึกถึงอดีตกับสถานที่แห่งนี้ ที่นี่เป็นที่ที่เขาพบกับกัมมาลาเป็นครั้งแรก เขาเห็นภาพตัวเองขณะใช้ชีวิตอยู่ในนั้น หลังจากยืนจ้องที่ประตูสวนเป็นเวลานาน สิทธารถะก็พบว่าความปรารถนาที่ผลักดันเขามาที่นี่ คือความโง่เขลา เขาไม่สามารถช่วยลูกชายของตัวเองได้ และการที่เขาพยายามตามหาก็เป็นเพียงการผูกมัดลูกชายไว้กับความปรารถนาของเขาเอง เขายอมรับว่าความรักที่เขามีต่อลูกชายนั้นกำลังกลายเป็นพันธนาการที่ทำให้เขาต้องทุกข์ใจ และเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับให้ลูกชายต้องมาใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการ สิทธารถะเจ็บปวด หัวใจแตกสลาย และอ่อนล้าจนถึงที่สุด เขาเผลอหลับไปนานหลายชั่วโมง ณที่ประตูทางเข้าสวน และตื่นจากภวังค์เมื่อมีมือที่คุ้นเคยมาจับที่ไหล่ของเขา เขาจำสัมผัสนั้นได้ วาสุเทพนั่นเอง แล้วชายชราทั้งสองคนก็เดินออกจากเมืองกลับไปที่ท่าข้าม โดยไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้อีก